สวัสดีครับทุกๆคนที่เข้ามารับชมช่องสูตรหวยไทยลาวฮานอยนะครับ เดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวผมจะทำสูตร มาครบสามตัวบน ซึ่งเป็นสูตรหกตัว เดิน ถือว่าระยะ สั้นๆหกตัวนะ มาครบสามตัวเลย ก็ประมาณ สิบ สิบกว่างวดประมาณสิบงวด เพื่อเป็นข้อมูลแนวทางไว้พิจารณาเพื่อไปเทียบชนกับสูตรอื่นๆที่ผมทำลงให้ไปนะ อย่างน้อยก็ได้แนวอีกแนวทางหนึ่งนะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันก่อน คำเตือนเป็นข้อมูลแนวทางในการพิจารณาเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมไม่สนับสนุนให้เล่นการพนัน เดี๋ยวเรามาดูกันเลย อ่า พี เอ็ม สองจุดห้า ระบาดหนักละ อ่าเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลยเนาะ ก็คือ ใช้หลักหมื่นหนึ่งครั้งใช้หลักร้อยสองครั้งใช้หลักหน่วยสองครั้ง ใช้หลักร้อยหน้าที่สองหนึ่งครั้งใช้หลักร้อยท้ายที่หนึ่งหนึ่งครั้งใช้หลักสิบท้ายที่หนึ่งหนึ่งครั้ง ใช้หลักร้อยท้ายที่สองสามครั้งบวกหกค่าคงที่ ตัวเลขที่บวกกันมากหนึ่งครั้งเขียนไว้แล้วนะ ข้างบน เก้ากับหกได้ห้า ห้ากับสี่ได้เก้า เก้าบวกสองได้หนึ่ง หนึ่งบวกหกได้เจ็ด เจ็ดบวกเก้าได้หก หกบวกหนึ่งได้เจ็ด เจ็ดบวกหกเท่ากับสามนะ ได้สาม สามบวกหนึ่งได้สี่ สี่บวกหนึ่งได้ห้า ห้าบวกหนึ่งได้หก หกบวกสามได้เก้า เก้าบวกหนึ่งได้ศูนย์นะ นะครับ วันที่หนึ่ง ได้สามสี่ห้าหกเก้าศูนย์ ผลออกหกศูนย์หกนะครับ ได้หก ได้ศูนย์ สามตัวเลย ต่อไปว่าถัดมาได้เก้าศูนย์หนึ่งสองห้าหกผลออกหกหกสองนะได้สองกับหก อ่ะครบไปเลยทั้งสามตัว วันถัดมาได้สามสี่ห้าหกเก้าศูนย์บนออกหกหกห้า ได้ห้ากับหกนะ วันถัดมาได้เก้าศูนย์หนึ่งสองห้าหก ออกเก้าหกสองนะ ได้เก้า ได้สองได้หก วันถัดมา ได้สามสี่ห้าหกเก้าศูนย์ผลออกศูนย์สี่สี่นะได้ศูนย์กับสี่ งวดถัดมาได้หนึ่งสองสามสี่เจ็ดแปดออกสองสองหนึ่งนะ ได้หนึ่งกับสอง มาครบสามตัวบนนะครับ งวดถัดมาได้หนึ่งสองสามสี่เจ็ดแปด ออกแปดสี่สามนะ เห็นว่าเป็นตัวเลขน้อยนะครับเผื่อใครจะชอบเอาไปจับ กันดู เป็นเลขหกตัวที่มาครบสามตัวนะ งวดถัดมาหกเจ็ดแปดเก้าสองสามออกแปดหกสาม ได้หกได้แปดได้สามนะ งวดถัดมาได้เก้าศูนย์หนึ่งสองห้าหกนะครับออกสองศูนย์เก้าได้เก้าศูนย์สองนะครับ ครบ งวดถัดมาได้เจ็ดแปดเก้าศูนย์สามสี่ออกเจ็ดเจ็ดเก้านะครับได้เจ็ดกับเก้า งวดถัดมาได้สี่ห้าหกเจ็ดศูนย์หนึ่งนะครับออกเจ็ดศูนย์ศูนย์ก็คืองวดที่ผ่านมา ได้เจ็ดกับศูนย์ อ่าเดี๋ยวเรามาดูงวดล่าสุดกันเนาะว่า จะมาเด่นเลขอะไรนะทั้งสามตัว วิธีการทำก็คืออย่างที่บอกไปใช้หลักหมื่นหนึ่งครั้ง ใช้หลักร้อยสองครั้งหลักหน่วยสองครั้ง หลักสิบเอ้ยหลักร้อยหน้าที่สองหนึ่งครั้งหลักร้อยท้ายที่หนึ่งหนึ่งครั้ง หลักสิบท้ายที่หนึ่งหนึ่งครั้งหลักร้อยท้ายที่สองสามครั้ง บวกหกค่าคงที่ พูดก่อนพูดก่อน โอเค ห้าบวกสี่ ห้าบวกสี่ได้เก้า เก้าบวกศูนย์ได้เก้าเก้าบวกสี่ได้สาม สามบวกแปดได้หนึ่งหนึ่งบวกสองได้สามสามบวกแปดได้หนึ่งหนึ่งบวกหกได้เจ็ดนะ ได้เจ็ด ได้เจ็ด บวกหนึ่งได้แปด เก้า ศูนย์ บวกสามได้สาม บวกหนึ่งได้สี่ ได้เจ็ดไปเก้าศูนย์สามสี่เนาะ มาครบสามตัวบน เดี๋ยวเรามาจับชุดโต๊ดกันดูนะ ถ้าเกิดเลขทั้งหกตัวนี้มาครบสามตัว สามารถเอาไปตัดกับสูตรอื่นๆที่ผมลงไว้ได้ให้ให้ได้นะ อย่างน้อยผมเชื่อว่าเลขชุดหกตัวนี้น่าจะมาอย่างน้อย อย่างน้อยนะผมว่าสองตัวนะยังมาอยู่ เพราะเลขเพิ่งเดินอย่างเงี้ยก็มีโอกาสเหมือนกัน นะครับ เลขน้อยน้อยตัวด้วย ก็ชัดแล้ว จับชุดโต๊ดนะ เจ็ดแปดเก้า เจ็ดแปดศูนย์ เจ็ดแปดสาม เจ็ดแปดสี่ เจ็ดเก้าศูนย์ เจ็ดเก้าสาม เจ็ดเก้าสี่ เจ็ดศูนย์สาม เจ็ดศูนย์สี่ เจ็ดสามสี่ แปดเก้าศูนย์ แปดเก้าสาม แปดเก้าสี่ แปดศูนย์สาม แปดศูนย์สี่ แปดสามสี่ ต่อไปเก้าศูนย์สาม เก้าศูนย์สี่ เก้าสามสี่ ศูนย์สามสี่ สี่ห้ายี่สิบ ทั้งหมดยี่สิบชุดนะเอ้ยไม่ใช่ดิ เออใช่ใช่ยี่สิบชุดยี่สิบชุดเนี่ยผมผมไม่ได้ตัดไอ้นะเราสามารถที่จะเอาตัวเด่นสูตรเด่นของสามตัวบนอ่ะ หรือสูตรอื่นๆนะครับ ไปตัดได้เลยครับ เนี่ยไปตัดดูกันเองดูนะ เผื่อใครชอบชุดเด่นระยะสั้นๆแบบนี้นะก็มีความเป็นไปได้ ทุกอย่างมีความเป็นไปได้หมดครับ ส่วนจังหวะหลุด ทุกสูตรมีโอกาสหลุดเท่ากันหมดครับเพียงแต่ว่าเวลาหลุดของมันเนี่ย <coughs> มันเป็นเวลาไหนของมันเท่านั้นเองครับ <coughs> บางสูตรก็เดินยาวเป็นร้อยๆงวดบางสูตรก็ แต่ทุกสูตรก็เริ่มจาก สูตรที่ สิบ สิบขึ้นไปหมดละครับ ก็ลองดูนะครับว่าชอบชอบชุดไหน ดูทางนิดนึงผมไม่ได้ดูทางนิดนึงนะครับ ให้มันออกเหมือนกันหมดอะ เหมือนกันหมดเลย ใช่ใช่ใช่ออกเหมือนกันหมดเลยก็เคล้ากันไปนะครับตำแหน่งมันเคล้ากันไป ก็ลองดูนะครับสิบ วันที่สิบสองจะเดินต่อหรือไม่รอลุ้นกันดูนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้สวัสดีครับ